ก็จะมาคุยกันต่อเวอร์ชันที่สองนะครับวันนี้เป็น Big ชน Big นะครับแบรนด์ไหนเรามาฟังกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันต่อนะครับในเรื่องคอนโดที่เคยคุยกันค้างไว้คราวที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วครับเราคุยกันไปสามแบรนด์ใหญ่ใช่ไหมครับโอ้ยการเต็มอิ่มมากกับแบรนด์แต่ละแบรนด์นะครับวันนี้นะครับก็จะมาคุยกันต่อเวอร์ชันที่สองนะครับวันนี้เป็น Big ชน Big นะครับแบรนด์ไหนเรามาฟังกันนะครับแบรนด์แรกครับพี่เบิ้มของเราพฤกษาอ่าพฤกษาเนี่ยปกติเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของทาวน์โฮมเป็นบ้านเดี่ยวเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคอนโดเขาก็ไม่แพ้กันนะเรามาดูกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ของพฤกษาเนี่ยมีคอนโดอะไรบ้างเริ่มที่ตัวแรกครับ The Reserve Reserve นี่จะเป็นตัวบนสุดของทางพฤกษานะคือตัวแบรนด์ Reserve เนี่ยจะอยู่ใน prime location พอสมควรนะครับอย่างเช่นสีลม สาทรสยามตรงนี้เขาจะมีในส่วนของที่ดินมี landlord เขาที่เขาพัฒนาได้นะครับอีกแปลงหนึ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาก็ตรงพญาไทแบรนด์ต่อมาครับ Urbano นะ Urbano ตอนนี้ปัจจุบันก็มีนะครับตรงราชวิถีตรงจรัญนะครับเป็นวิวแม่น้ำอีกหนึ่งแบรนด์ครับ Ivy หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินแบรนด์นี้เพราะว่าตอนนี้พฤกษาเขาไม่ค่อยได้ทำออกมาแต่ถ้าเกิดสังเกตชัดๆหรือว่าเห็นชัดที่สุดก็คือจะเป็นในส่วนของ Ivy ตรงรัชดาข้างๆตึกทูอ่านะจะจะพอมองภาพออกนะครับแบรนด์ต่อมาคือ The Tree นะครับ The Tree เนี่ยเยอะมากเพราะว่าอะไรครับเพราะตอนนี้เขาเน้นมาพัฒนาแบรนด์นี้ในหลายๆระดับทั้งเป็นตัวกลางและตัวบนอาจจะเห็นว่า The Tree เนี่ยมีทั้งตรงบางโพครับตรงดินแดงตรงอะไรหลายๆตัวเลยนะครับหลาย location มากสำหรับคอนโด The Tree ตัวต่อมาคือ The Privacy อ่า Privacy นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นกลุ่มกลุ่มกลางราคาไม่สูงมากนะครับเริ่มที่สองล้านกว่าบาทมีหลาย location เลยตัวล่าสุดก็จะเป็นตรงจตุจักรนะตรงรามคำแหงก็มีส่วนแบรนด์ฮอตฮิตมากครับตรงนี้คือแบรนด์พลัมคอนโดทุกคนอาจจะเห็นนะครับมีทั่วเลยทั่วเมืองทั่วกรุงเทพทั่วหมดเลยคือพลัมคอนโดพอถ้าสมมติว่าเรามาไล่ตั้งแต่รังสิตเข้ามายันกลางเมืองเนี่ยมีมีพลัมคอนโดเพียบเลยพลัมคอนโดเนี่ยเป็นเป็นคอนโดที่เราสามารถเอื้อมถึงเพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มหลักแสนนะครับบางโครงการเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทแปดแสนกว่าบาทล้านต้นๆมีให้เราเลือกจับจองเป็นเจ้าของได้ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยเข้าไปดูพลัมคอนโดมาหลายโครงการนะผมว่าราคาตรงเนี้ยสมเหตุสมผลอยู่ล้านกว่าบาทกับสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยโอเคนะครับพลัมคอนโดเนี่ยก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมในการที่เราจะซื้อคอนโดห้องแรกสักห้องหนึ่งนะครับลองดูได้เลยราคาเริ่มต้นเพียงหลักแสนนะของตัวพลัมนะครับพี่เบิ้มตัวที่สองนะครับน่ะฉายาในวงการอสังหาเขาเรียกว่าป้าสุอ่านั่นก็คือศุภาลัยนั่นเองปกติศุภาลัยเนี่ยเขาก็เน้นแบรนด์บ้านนะครับพวกบ้านเดี่ยวต่างๆอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วศุภาลัยเนี่ยการซื้อบ้านนะครับจะค่อนข้างคุ้มค่าเขาให้ของให้พื้นที่มาเนี่ยแลกมากับพื้นที่ขนาดใหญ่บ้านหลังใหญ่แต่ราคาถูกคอนโดก็เหมือนกันคอนโดของศุภาลัยเนี่ยหลายๆคนไปดูแล้วอาจจะไม่ชอบแบบภายนอกเพราะว่าเขาจะออกแบบมาสไตล์แบบโบราณโบราณนิดนึงนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็มีการปรับ look พอสมควรแต่ปรับไปปรับมายังไงก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของศุภาลัยคือเขาไม่ได้มีความ ทันสมัยอะไรมากมาย แบบคือแบบเป็นอาคารทื่อๆขึ้นมาเลย แต่ด้วยความเป็นอาคารทื่อๆเนี่ยศุภาลัยเนี่ยแบรนด์คอนโดเยอะมากนะครับวันนี้ผมจะยกมาพูดให้ฟังสักประมาณ สิบสอง แบรนด์ สิบสอง แบรนด์นะคือขึ้นต้นเนี่ยมันขึ้นด้วยศุภาลัยหมดแต่มันลงท้ายมันจะต่างกัน เริ่มต้นด้วยตัวบนสุดเขาเลยศุภาลัยไอคอนนะไอคอนนะชื่อบอกแล้วมันดูแพงใช่ไหมครับศุภาลัยไอคอนเนี่ยจะเป็นอยู่ตรงตรงไอคอนสยามนะศุภาลัยไอคอนนะฮะตัวต่อมาคือศุภาลัยพรามนะครับพรามมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันหรูอะมันแพง prime location prime area ความจริงเนี่ยราคาตัวบนของศุภาลัยเนี่ยทุกคนสามารถเอื้อมถึงนะเพราะว่าราคาตัวบนของเขาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สูงเหมือนกับแบรนด์อื่น ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยหนึ่งแสนต้นๆหนึ่งแสนกลางๆ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นใน location เดียวกันเนี่ยอาจจะ สองแสนกลางๆ แต่ศุภาลัยเนี่ยแสนกว่า ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้แน่นอนว่าจะเป็นตัวบนของเขาตัวไหน แบรนด์ต่อมาคือศุภาลัยออเรียนทัลตรงนี้มันมีอยู่ที่เดียวคือตรงสุขุมวิทสามสิบเก้า ซึ่ง product เนี่ยผมเคยเข้าไปดูมาดีนะครับด้วยความที่เขาอยู่ตรงสุขุมวิทสามสิบเก้า กับราคาที่เขาให้มาและขนาดห้องขนาดห้องเริ่มต้นเขาค่อนข้างใหญ่ ห้าหกสิบ ตารางเมตรสำหรับ one bed แล้วราคาเนี่ยโอเคเลยตารางเมตรละแสนเดียวหรือแสนนิดๆซึ่งเทียบกับโครงการอื่นใน location นั้นนะราคานี้หาไม่ได้ก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งถ้าใครอยากอยู่โซนสุขุมวิทแล้วราคาคุ้มค่านะครับก็ไปดูที่ศุภาลัยโอเรียนทัลได้ตัวต่อมาครับศุภาลัยลีว่าลีว่าเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของอยู่ริมแม่น้ำแหละมีโครงการไม่มากนะครับอยู่ตรงโซนพระรามสามตัวต่อมาก็จะเป็นเอริทนะครับเอริทจะเป็นตัวบนของทางศุภาลัยก็จะมีขึ้นอยู่หลายโครงอยู่นะตัวที่เพิ่งเพิ่งโอนหมดไปก็จะเป็นเอริทตรงพญาไทศุภาลัยเอริทก็จะเป็นตัวบนของเขาก็ราคาอยู่ตารางเมตรละแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทซึ่งถ้าเทียบกับ location แล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าซื้อตรงเนี้ยแล้วซื้อโครงการอื่นแพงกว่า สอง เท่า แต่ของศุภาลัยราคานี้ แต่ต้องแลกมาด้วยเขาเรียกว่า exterior เนี่ยภายนอกเนี่ยถ้าเรารับได้ก็โอเคนะครับแต่ภายในเนี่ยความคุ้มค่าของ unit เนี่ยคุ้มแน่นอน เพราะว่าได้ unit ที่ค่อนข้างใหญ่แบรนด์ต่อมาพรีเมียร์พรีเมียร์นี่เป็นเป็นตัวกลางบนนะเริ่มประมาณ สอง ล้าน สาม ล้าน สี่ ล้าน แล้วก็เวลลิงตันเวลลิงตันเนี่ยถ้าทุกคนไปตรงศูนย์วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตรงบริเวณรัชดาเราจะเห็นอยู่นะครับจะเป็นกลุ่มตึกเยอะๆเลยจะมีเวลลิงตันหนึ่งเวลลิงตันสอง มีหลายสิบตึกเลยนะครับราคาค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาตรงย่านนั้นเพราะราคาเริ่มต้นตารางเมตรละไม่ถึงแสนเมื่อเทียบกับโครงการอื่นแล้วเนี่ยศุภาลัยเวลลิงตันเนี่ยผมว่าคุ้มถ้าเกิดใครอยากอยู่โซนรัชดาแล้วติดรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมเวลลิงตันเป็นตัวเลือกตอนนี้นะผมความคิดเห็นผมเองเนี่ยคุ้มค่าสุดในย่านนั้นยังพอมี unit เหลือขายอยู่นะถ้าไม่มีผมว่าตัวราคา resale ก็ยังราคาดีอยู่นะครับตัวต่อมาคือ V Randa V Randa ตอนนี้เป็นแบรนด์เปิดใหม่ๆนะนะครับล่าสุดก็จะเปิดโอนตรงพระรามเก้าถ้าเคยใครขับรถนะครับตรงเส้นพระรามเก้าเนี่ยแล้วเรามุ่งหน้าออกศรีนครินทร์ออกรามคำแหงเนี่ยเราจะเห็นตึกคู่ใหญ่ๆอยู่เป็นตึกคู่ตึกใหญ่ๆเลยนะครับอันนั้นคือศุภาลัยเวรนด้าพระรามเก้าแบรนด์ต่อมาศุภาลัยปาร์คนี่เราจะเห็นทุกที่เลยตึกที่ขึ้นมาทื่อๆเลยขาวๆนะครับส่วนมากจะใช้ชื่อว่าศุภาลัยปาร์คเป็นคอนโด high-rise ยี่สิบห้า ชั้น สามสิบ ชั้น ทุกที่ส่วนมากจะใช้คำว่าศุภาลัยปาร์คนะครับราคาเริ่มต้นเขาทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนเพราะว่าประมาณล้านกว่าบาทนะครับแค่ล้านกว่าบาทเองนะแล้วได้ห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตรบวกนะทุกคนที่เขาซื้อศุภาลัยเนี่ยผมว่าถ้าซื้ออยู่เองเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากได้มาในส่วนของ unit ที่ค่อนข้างใหญ่ส่วนกลางโอเค แบรนด์โอเค ถึงแม้ว่าในยูนิตเขาจะไม่ได้ให้อะไรเลิศหรูมากมาย แต่ถ้าสมมติเราซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงๆ คุ้มครับ แบรนด์ต่อมาครับ Loft ศุภาลัย Loft นะ ก็คือถ้าเกิดใครติดตามข่าวอสังหาเนี่ยเห็นแหละว่าเขาเพิ่งเปิดขาย เพิ่งเปิด presale แต่วันเดียวหรือ สอง วันโซเอาก็ศุภาลัย Loft ตรงสาทรราชพฤกษ์นะฮะ แบรนด์ Loft ก็เป็นแบรนด์อีกตัวหนึ่งที่ศุภาลัยเนี่ยเขาเพิ่งจะ launch ออกมา ตัวต่อมาครับ City Resort City Resort เนี่ยตามชานเมืองเราเห็นแน่ สายสีม่วงครับจรัญครับมีเยอะครับราคาตั้งแต่หลักแสนนะใช้คำว่าหลักแสนเลยนะครับแปดแสนเก้าจนถึงประมาณ สอง ล้าน ตัวสุดท้ายคือ City Home City Home ก็ราคาล้านต้นๆครับเราจะเห็นครับ City City Resort จะเป็นคล้ายๆเป็นคอนโด low rise ส่วน City Home เนี่ยจะเป็นคอนโดที่มีประมาณ ยี่สิบห้า ชั้นนะครับอย่างที่บอกครับว่าคอนโดทั้ง สอง แบรนด์เนี่ยเป็นบิ๊กเบิ้มในวงการอยู่มานานมากแล้ว มีความต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบใน สอง แบรนด์นี้อยู่แล้ว และชอบ product ของเขา อย่างที่ผมบอกเลยจะซื้อคอนโดสักห้องหนึ่งไปดูสถานที่จริงก่อน ไม่ว่าคุณจะซื้อเกรดบน หรือเกรดทั่วไป หรือว่าเกรดในราคาประหยัดจริง ๆ แล้วคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ทุกห้องต้องไปดูเอง ดูทำเล ดูชีวิตความเป็นอยู่ดูสภาพแวดล้อม ดูการเดินทางว่าใช่ไหม ถ้าใช่แล้วเราค่อยตัดสินใจซื้อตัดสินใจจองนะครับอย่าใช้อารมณ์และความรู้สึกครั้งแรกแวบแรกว่าฉันชอบตรงนี้ ฉันอยากได้ตรงนี้ฉันซื้อเลย เดี๋ยวบางทีเผื่อเราไปเจอแบรนด์อื่น หรือตำแหน่งอื่นโครงการอื่นที่ชอบมากกว่าเราจะมาเสียใจ เพราะการเป็นหนี้ก้อนใหญ่ทีหนึ่งการเป็นหนี้เพื่อที่อยู่อาศัยทีหนึ่งเนี่ยเราควรตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้ววิเคราะห์พิจารณาจนคิดว่ามันใช่แล้วเราค่อยเป็นหนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าครับผมจะมาพูดถึงแบรนด์ไหนเกี่ยวกับคอนโด เดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอพูดถึงพี่เบิ้มสองแบรนด์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ